บ้านสวนของเขตต์ ฐานทัพอดีตพระเอกดังช่องเจ็ดค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่หลายท่านคงจะรู้จักกันนะคะมีผลงานให้ได้ติดตามค่ะ อยู่ในวงการมาสักระยะ หากแฟนคลับติดตามคงจะทราบดี ล่าสุดเนี่ยจัดให้ค่ะ ในรายการตีท้ายครัวนะคะ พาไปบุกชมดาราเรียบง่าย ที่เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆ พร้อมพูดคุยกับแนทเปรมิกาภรรยาสาวสวย รวมถึงน้องดีจ้า ลูกชายในวัยที่กำลังน่าฟัดกันเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ พาทุกท่านไปชมทุกซอกทุกมุมของบ้านหนุ่มเขตกัน ขนาดใหญ่โตกว้างขวางบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ ซึ่งเขาเล่าว่าบ้านหลังที่สองในชีวิต ที่ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรง ส่วนการตกแต่งก็เน้นตามหลักฮวงจุ้ยเป็นส่วนใหญ่ เพราะมีความเชื่อตามศรัทธามาตั้งแต่เกิด เริ่มตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ที่ไม่เข้าทางประตูหน้าบ้าน ทว่าเดินไปเข้าทางประตูข้างบ้านแทนค่ะที่สำคัญเนี่ยทำบ่อปลาคาร์ฟระดับน้ำลึก หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรไว้ เพราะว่าชอบเลี้ยงปลามาก เซตนี้เองเลี้ยงมาประมาณ ห้าถึงหก ปี จะมีขนาดค่อนข้างตัวใหญ่ แถมยังทำให้เสียงน้ำไหลตลอด ภายในบ้านตกแต่งเน้นความอบอุ่นเรียบง่าย ใช้โทนสีครีม ขาวน้ำตาลและดำบริเวณห้องนั่งเล่น โดดเด่นเป็นโซฟาที่นวดสีน้ำตาลขนาดใหญ่ และตู้ปลาขนาดกว้างขวาง มีเบาะกั้นสำหรับลูกชาย เต็มไปด้วยของเล่นเพียบ อีกทั้งมีโต๊ะไม้เก่าที่ทำมาจากไม้สองแผ่นค่ะนอกจากนี้ยังมีการตกแต่งด้วยม้าทองและกังหันแก้เคล็ดตามหลักฮวงจุ้ยตามมุมต่างๆ อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดต้องยกให้กับตู้ยาทิเบตค่ะ ที่ซื้อมาจากร้านขายของเก่าเมืองไทย มีลิ้นชักรอบๆ ตรงกลางเนี่ยเป็นทรงแปดเหลี่ยมหมุนได้ สีสันสวยงามเข้ากับธีมบ้านดีมากๆค่ะ วันนี้ก็เลยเก็บภาพมาฝากกันจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ